สำหรับใครที่สนใจจะเติมเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ ทางเรามีร้าน P-Play Shop ให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Face Page Line เบอร์โทรนะครับ เพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยจิ้มไปที่ลิงก์ใต้ไลน์นะครับ ถูกสะดวกปลอดภัยการันตีโดยช่องน้ำมันดำตัวกลมครับ ต้องร้าน P-Play Shop เท่านั้นนะครับผม โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งสำหรับเกม Ragnarok X Next Generation นะครับ คอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำในส่วนของอัปเกรดนะครับ Refine และก็การสืบทอดนะ เราจะมาอธิบายการแบบเบื้องต้นและการเพื่อให้คุณผู้ชมได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ถามกันเข้ามาเยอะมากเลย ก็เลยทำเป็นคลิปเลยนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอธิบายในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่แล้วกันนะ กดเข้าไปที่เป้ครับ ในส่วนนี้เลือกอะไรก็ได้ครับผมเลือกที่อาวุธแล้วกัน อ่าจะเห็นว่ามันจะมีเลขข้างบนกับข้างล่างนะครับ ข้างบนเนี่ยคืออัปเกรดนะครับ อ่า ข้างล่างคือ Refine อ่า อธิบายเท่านี้ก่อน เลื่อนลงมาครับ การอัปเกรดนะครับ นี่มันจะอยู่ในสองบรรทัดนี้นะ การอัปเกรดมันจะเป็นการเพิ่ม stack สองบรรทัดนี้นะครับ ซึ่งอาจจะอัปเกรดไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วแต่เลยนะครับ มันก็จะเพิ่ม stack สองบรรทัดนี้นะครับ อย่างนี้คือมันจะเพิ่มในส่วนของโจมตีเวทแล้วก็เจาะเกราะเวทนั่นเองนะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาดูครับ ในส่วนของ Refine นี่ครับ ตรงนี้นะ มันจะเป็นการเพิ่ม stack นี่สองบรรทัดหน้านะครับ ในส่วนตรงนี้จะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะได้เยอะกว่าสองบรรทัดแรกนะครับ ต่อไปในส่วนของการสืบทอดนะครับ มันจะเป็นการโอนย้ายอัปเกรดเนี่ยกับ Refine เนี่ยไปในไอเทมชิ้นอื่นนะครับ จากขาวไปขาวจากขาวไปฟ้าอ่าประมาณนี้เกริ่นไว้เท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ เอ็น พี ซี กันนะครับ ไป อ่าก่อนอื่นนะครับ เราต้องอยู่ที่เมืองพรนะ หรือเมืองอื่นก็ได้แล้วแต่นะ <laughs> มาที่เมืองพรก่อนกดตัว เอ็ม ครับ นี่ เอ็น พี ซี ที่เราต้องไปเนี่ยมันอยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับ ใกล้ๆกับน้ำพุนี่นะ อ่ะเดินมานะครับ นี่เลย มาในส่วนของ เอ็น พี ซี อัปเกรดก่อนครับ กดเข้าไป ปึ๊บ นี่เลยนะครับ อ่าเลือกสักอย่างหนึ่งแล้วกัน อ่าผมเลือกที่อาวุธนะ อ่ามันก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการอัปเกรดนะครับ อ่านี่แล้วมาที่ get นะครับ อ่าวิธีหาคือตลาดกลาง อันนี้คือประหยัดเวลานะ แต่ไม่แนะนำให้ไปที่ไลน์ครับ อ่าในส่วนนี้เขาก็จะแนะนำนะครับว่าอ่าต้องใช้แร่นะครับ แล้วก็ใช้หอยเชลล์ อ่าในส่วนของแร่เนี่ยก็กดไปดูได้ครับ มันก็จะบอกว่าซื้อที่ตลาดกลางก็ได้ หรือว่าไปขุดที่ชั้นสอง แนะนำว่าให้ไปขุดที่ชั้นสองนะครับ อย่าไปซื้อเลยนะ ส่วนหอยเชลล์ครับ ก็จะบอกเลยครับว่าไปตกปลานะ ในส่วนของหอยเชลล์เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ออกจากหน้านี้มานะ มาที่ตกปลานะครับ เริ่มมาที่หอยเชลล์ คุณผู้ชมเห็นทางด้านขวานี่ไหมครับ ที่เขียนว่าเหยื่อล่อที่แนะนำกดไปตรงที่แว่นขยายนี่ครับ นี่มันจะมีเหยื่อที่แนะนำครับ ถ้าเกิดเราใช้เหยื่อเนี้ยในการตก เราจะมีโอกาสได้หอยเชลล์มากขึ้นนั่นเอง จะได้ไม่เปลือง stamina นะครับ บางคนตกเนี่ย เฮ้ยพี่มีเทคนิคไงในการตกได้เอ่อ ปลาตัวนั้นหอยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันต้องใช้ เหยื่อล่อเฉพาะนั่นเองนะครับ มันถึงจะมีโอกาสได้มากขึ้น อันนี้มันก็จะทำให้เราไม่เสียเวลา หรือว่าเสีย stamina นั่นเอง อ่ากดไปที่ get นี่ครับ นี่เราก็สามารถไปซื้อที่ร้านค้าเหยื่อล่อได้นะครับ แนะนำตรงนี้เลยนะจ๊ะ อ่ะมาที่มาในส่วนของการอัปเกรดนิดนึงนะครับ มันมีโอกาสเอ่อไม่สำเร็จด้วยนะครับอ่า อย่างอาวุธเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ ยี่สิบอ่าอัปเกรด ยี่สิบเป็นต้นไปมันจะเริ่มมีโอกาสนะครับไม่สำเร็จด้วย อย่างตอนนี้ของผมเนี่ยมันเนี่ยเห็นไหม เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อย่างถ้าเป็นอ่าพวกเสื้อผ้าคลุมอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเริ่มที่อ่าการอัปเกรด สิบ ขึ้นไปนะครับอ่าตั้งแต่ สิบ ขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีอัตราที่สำเร็จลดลงแล้วเห็นป่ะ อย่างประดับนี้ก็อยู่ที่อ่าบวกห้าขึ้นไปนะครับอ่าไม่ใช่บวกห้าอัปเกรดห้าขึ้นไปนะครับอ่าตามนี้เลย ต่อไปครับมาดูในส่วนของ Refine กดเข้าไปนะครับที่ เอ็น พี ซี ข้างๆกัน กดไปปุ๊บ อ่า Refine นี่ก็จะเป็นการบวกเนี่ยตามนี้ครับบวกหนึ่งเนี่ย ถ้าเรา Refine ครั้งนี้จะเป็นบวกสองนะครับในส่วนนี้ก็ใช้ไอเทมตามนี้เลยนะครับ กดเข้าไป อ่าซื้อที่ตลาดกลางก็ได้ หรือว่าจะ อ่าทำเองก็ได้ครับ ในส่วนของไลท์ก็ใช้แร่นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยกดเข้าไป นะครับ ที่ชั้นสองเห็นไหม ส่วนใหญ่แร่พวกนี้จะอยู่ที่ชั้นสองครับ ในช่วงแรกๆเลยนะขุดชั้นสองก็โอเคเลยนะครับ นี่ตามนี้นะ ในส่วนของ Refine นะครับ มันก็จะ มีโอกาสล้มเหลวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่างตอนนี้ผม Refine แค่จะบวกสองเนี่ย ก็ล้มเหลวบ่อยมากเลยนะครับ <laughs> บ่อยมากเลยนะ Refine มันจะยากนิดนึง เพราะว่ามันบวกไปเปอร์เซ็นต์ไง ค่อนข้างจะ ดีดีกว่าการอัปเกรดนะครับในส่วนนี้ก็อธิบายไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับที่คนจะงงๆกันก็คือการสืบทอดหรือว่าการโอนย้าย stack จากตรงอีกไอเทมหนึ่งเนี่ยไปอีกไอเทมหนึ่งจากขาวไปฟ้า หรือจากฟ้าไปฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ กดเข้าไปในตรงนี้เลย เลือกไปที่สืบทอดอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างจาก ฟ้ามาขาวแล้วกันนะครับ อันนี้ผมเลือกสีขาวไว้ก่อนนะ แล้วก็ใส่ฟ้าตรงนี้ครับ นี่เลยกดเข้าไป ในส่วนนี้นะครับ อ่า การสืบทอดนะครับ ถ้าคนละสีกัน อ่า ถ้าคนละสีกันนะครับ จะมาในส่วนของการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ enchant อันนี้ผมไม่ได้ enchant ไว้นะ enchant จะมาด้วยนะครับ ยกเว้น refine ที่จะไม่มาด้วยนะครับ ยกเว้นบรรทัดกลาง แต่ในกรณีที่มันเป็นสีเดียวกัน อ่า อย่างฟ้ามาฟ้านะครับ ก็จะมาสามบรรทัดเลยนะครับ อ่า นี่ไม่งงนะ เออ อันนี้คือเข้าใจแบบง่ายๆนะครับ ก็คือถ้าต่างสีกัน refine จะไม่มา แต่ถ้าเกิดสีเดียวกัน ก็คือจะมาทั้งสามบรรทัดเลย แค่นั้นเองนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องอัปเกรด Refine แล้วก็การสืบทอดเนาะหวังว่าจะทำให้มือใหม่ไม่งงกัน และก็เข้าใจกันมากขึ้น ในส่วนไหนที่ยังงงอยู่นะครับ ก็ให้มาคอมเมนต์ถามกันที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันเนาะจะได้อธิบายเพิ่มเติมให้ฟังนะครับ ในส่วนไหนที่ผมยังไม่อธิบายลึกๆเนี่ยอย่างเช่น Awakening นะครับ ก็เอาไว้ที่หลังแล้วกัน เพราะเดี๋ยวมันเป็นในส่วนของเรื่องอาวุธเงาด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หลายๆคนน่าจะกำลังเริ่มถึงอ่ะเออเดี๋ยวผมค่อยมาทำอธิบายอีกเอ่ออีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะ ในส่วนตรงไหนที่ผมอธิบายผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็สามารถมาแนะนำที่คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็รวบรวมมาจาก เอฟ ซี นะครับ แล้วก็กรองข้อมูลมาอธิบายให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ในส่วนนี้ถ้าเกิดผิดพลาดไปตรงไหนเนี่ยขออภัยจริงๆนะ เออมาคอมเมนต์บอกหรือว่าแก้ให้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ครับ ช่องแม่ดำตัวกลมนะครับ หรือช่อง blackcat นะครับในคอนเทนต์อัปเกรด ในคอนเทนต์อัปเกรด Refine สืบทอดนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะสำหรับวันนี้ครับช่องแม่ดำตัวกลมหรือช่อง blackcat ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะครับเจอดูจ้า